ปีถัดมา มัลดินี่คว้าแชมป์เกาโช Serie A และยังคงเป็นหัวใจแนวรับของยุโรป จนกระทั่งถึงค่ำคืนแห่งอิสตันบูลยูฟ่า Champions League 2005 เกมที่โลกฟุตบอลไม่มีวันลืม มัลดินี่ยิงประตูขึ้นนำในนาทีแรก กลายเป็นประตูเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ นัดชิง UCL และยังเป็นนักเตะอายุมากที่สุดที่ยิงได้ในรอบชิง แต่ในคืนนั้นฟุตบอลแสดงให้เห็นอีกด้านของมัน ด้านที่โหดร้ายที่สุด มิลานนำห่าง 3-0 ในครึ่งแรกก่อนจะถูกลิเวอร์พูลตี เสมอ 3-3 และพ่ายในการดวลจุดโทษ มัลดินี่กล่าวในภายหลังว่า นั่นคือค่ำคืนที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตการเล่นของผม แต่ในความพ่ายแพ้นั้นเอง เขายังคงแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำอย่างแท้จริง เขาเดินไปจับมือกับทุกคน ไม่มีการโทษเพื่อนร่วมทีม ไม่มีคำบ่น มีเพียงความภูมิใจที่ได้ต่อสู้ จนสุดทาง 2 ปีต่อมาชะตาก็พามิลาน กลับมาเจอลิเวอร์พูลอีกครั้ง ในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่า Champions League 2007 ที่เอเธนส์ และครั้งนี้ มัลดินี่พร้อมแล้วจะปิดบัญชีที่ค้างคา มิลานเล่นด้วยวินัย แบบสมบูรณ์ โรแบร์โต อินซากี้ ยิง 2 ประตู และเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น มิลานคือแชมป์ยุโรปสมัยที่ 7 ของสโมสร มัลดินี่ ในวัย 38 ปีกลายเป็น กัปตันที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่ได้ยกถ้วยแชมป์ยูฟ่า Champions League จากวันแรกที่เขาเดบิวต์ในวัย 16 จนถึงวันที่ยกถ้วยยุโรป ในวัยเกือบ 40 มัลดินี่ยังคงเป็นคนเดิม นิ่งสุภาพและสง่างามเสมอ และในคืนนั้นเขาได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าตำนานไม่ได้เกิดจากจำนวนถ้วยรางวัล แต่มันเกิดจากวิธีที่คุณยืนหยัดหลังจากล้ม ถ้าชุดสีแดงดำคือหัวใจของเปาโล มัลดินี่